สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Lalita Jongsomchai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแปลงเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานต่างๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเรามารู้เกี่ยวกับเลขฐานสิบก่อนนะคะ เลขฐานสิบนะคะ หมายถึงระบบตัวเลขที่มีเลขสิบตัวนะคะ คือศูนย์ถึงเก้านะคะ การเขียนจำนวนให้อยู่เป็นเลขฐานสิบซึ่งมีสัญลักษณ์อยู่สิบตัวนะคะ ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเลขฐานสองนะคะ เลขฐานสองนะคะ หมายถึงระบบเลขที่มีสัญลักษณ์เพียงสองตัวนะคะ ก็คือศูนย์กับหนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีการแปลงเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานสองนะคะ โจทย์ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ แล้วก็ตั้งหารขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาสองไปหารนะคะสองอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ ก็คือสอง เจ็ดสิบหกนะคะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองลงตัวนะคะ ก็เศษศูนย์ค่ะ ต่อมานะคะสองอะไรได้เจ็ดสิบหกนะคะ ก็คือสอง สามสิบแปดนะคะ ได้เจ็ดสิบหกพอดีเหมือนกันค่ะ ลงตัวก็เศษศูนย์นะคะ ต่อมานะคะสองอะไรได้สามสิบแปดนะคะ ก็เป็นสอง สิบเก้านะคะ ได้สามสิบแปดลงตัวเหมือนกันค่ะ เศษศูนย์นะคะ ต่อมานะคะสองอะไรได้สิบเก้านะคะ ถ้าไม่มีก็เอาตัวที่มันใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือสอง เก้า สิบแปดนะคะ สิบเก้าลบสิบแปดก็เหลือหนึ่งก็เป็นเศษหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะก็สองอะไรได้เก้านะคะ ไม่มีก็เอาตัวที่มันใกล้เคียงเหมือนกันนะคะ ก็คือสอง สี่เป็นแปดเอาเก้าไปลบแปดก็เหลือหนึ่งก็เป็นเศษหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะสองอะไรได้สี่นะคะสอง สองเป็นสี่นะคะ พอดีลงตัวไม่มีเศษก็เศษศูนย์นะคะ ต่อมาค่ะสองอะไรได้สองนะคะ ก็เป็นสอง สอง ขอโทษค่ะ ต่อมาค่ะเป็นสองอะไรได้สองนะคะ ก็เป็นสอง หนึ่ง สองนะคะ ก็พอดีค่ะเศษศูนย์ส่วนคำตอบนะคะ เราจะเรียงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะคำตอบที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ การแปลงเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานสองก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลขฐานแปดนะคะ เลขฐานแปดนะคะ หมายถึงระบบตัวเลขที่มีตัวเลขแปดตัวนะคะ คือศูนย์ถึงเจ็ดนะคะ เลขฐานแปดนี้สร้างขึ้นจากเลขฐานสองนะคะ โดยจัด โดยจัดกลุ่มเลขฐานสองออกเป็นกลุ่มละสามตัวนะคะ เริ่มจากขวานะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เลขฐานสองที่แทนด้วยเลขเจ็ดสิบสี่ในเลขฐานสิบนะคะ คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะคะ เมื่อจัดเป็นกลุ่มละสามจากขวาไปซ้ายก็จะได้หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะคะ เลขฐานแปดก็คือหนึ่งหนึ่งสองนะคะหนึ่งตัวเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งฐานสองตัวแรกเท่ากับ หนึ่งฐานแปดนะคะ ส่วนศูนย์ศูนย์หนึ่งฐานสองเท่ากับหนึ่งฐานแปดนะคะ และ ศูนย์หนึ่งศูนย์ฐานสองเท่ากับ สองฐานแปดนะคะ ส่วนวิธีการหา การแปลงเลขฐานสิบให้เป็นฐานแปดนะคะ ก็ตัวอย่าง เลขเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ตั้งหารค่ะ เอาแปดมาหารนะคะ แปดอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ ก็คือแปดสิบเก้านะคะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองพอดีนะคะ ก็เศษศูนย์นะคะ ต่อมานะคะแปดอะไรได้สิบเก้านะคะ ไม่มีนะคะ ก็เอาตัวเลขที่มันใกล้เคียงนะคะ ก็คือแปด สอง สิบหกนะคะ สิบเก้าลบสิบหกก็ เหลือสามก็เศษสามนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คำตอบนะคะ เรียงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือสองร้อยสาม ไม่ใช่สองร้อยสามสิบนะคะ ก็คือสองสามศูนย์นะคะ เพราะว่าเรียงจากข้างบนขึ้นไปข้างล่างนะคะ ก็เป็นสองสามศูนย์นะคะ คำตอบที่ได้ การแปลงเลขฐานสิบให้เป็นฐานแปดก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็น เลขฐานสิบหกนะคะ เลขฐานสิบหกหมายถึงระบบตัวเลขที่มีสัญลักษณ์สิบหกตัวนะคะ ฐานสิบมีสิบตัวก็คือศูนย์ถึงเก้านะคะ โดยปกติจะใช้ สัญลักษณ์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ถ้าเป็นสิบนะคะ ก็แทนด้วย A นะคะ สิบเอ็ด แทนด้วย B นะคะ สิบสองนะคะ แทนด้วย C นะคะ สิบสามนะคะ แทนด้วย D นะคะ สิบสี่นะคะ แทนด้วย E นะคะ สิบห้านะคะ แทนด้วย F นะคะ โดยใน ในการแสดงหรือเขียนทั้งหมดก็จะมีสิบหกตัวนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึง F นะคะ ส่วนวิธีการแปลงเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานสิบหกนะคะ ตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ เลขเดิมค่ะ เออ แล้วก็เอาเลขหนึ่งร้อยห้าสิบสองตั้ง นำสิบหกมาหารนะคะ สิบหกอะไรได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ ไม่มีก็เอาตัวที่มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือสิบหก เก้านะคะ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสองลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ ก็เหลือแปดนะคะ ก็เป็นเศษแปดนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะ ก็จะเป็น เก้า แปดนะคะ การหาเลขฐาน สิบหกก็จะประมาณนี้นะคะ แปลงเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานสิบหกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สรุปเนื้อหานะคะ ก็คือ step การหาค่ามีอยู่สาม step ด้วยกันนะคะ ก็ step ที่หนึ่งนะคะ ใช้สมการหารสั้นโดย นำเอาเลข ที่ต้องการเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็เอาเลขฐานเป็นตัวหารนะคะสองนำเอาเศษทั้งหมดที่เราหาคำตอบได้นะคะ เป็นคำตอบค่ะ สามนับเศษจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เป็นคำตอบ ในส่วนของเลขฐานสองนะคะ ก็จะมีเพียงสองตัวนะคะ ก็คือศูนย์กับหนึ่งค่ะ ส่วนเลขฐานแปดนะคะ ก็มี ตัวเลขทั้งหมดก็คือ ศูนย์ถึงเจ็ดนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลยนะคะ ส่วนเลขฐานสิบนะคะ ก็มีตัวเลขทั้งหมดก็คือศูนย์ถึงเก้าค่ะ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ ส่วนตัวเลขฐานสิบหกนะคะ ก็จะมีตัวเลขทั้งหมดก็คือศูนย์ถึง F นะคะ ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ ตัวเลขสิบแทนด้วย A นะคะ สิบเอ็ด B สิบสอง C สิบสาม D สิบสี่ E สิบห้า F นะคะ ในส่วนของการแปลงเลขฐาน สิบให้เป็นเลขฐานต่างๆ ทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ